มาแล้วครับรถมาแล้วมาช่วยดึง รอบที่3ครับรอบที่3รอบที่4แล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วโย่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้ยก็แขวง มันขึ้นไม่ได้แล้วครับเนี่ย ตรงนี้เราดึงแล้วถอยไม่ได้แล้วครับ ครับ มาแล้วครับรถมาแล้วมาช่วยดึง เดี๋ยวมาเปิดไฟสู่ยังได้พอนะ <laughs> ไปได้ครับ เพียงได้อากาพิษบ่ครับหรือยังไง
ฮะ
มันล่อลงกับไปเลยบ่ครับหรือยังไง
หมอมันไหลครับตอนแรกนึกว่ามันพื้นไม่เสมอ
อ๋อ ใครอยู่ยังเบรกทันอยู่ครับ โอ้ ถ้าลงไปทั้งคันนี่แล้วเลยนะครับเนี่ย
ลึกมาหน่อย
ลึกครับสาลึกอยู่ครับ2 เมตรอยู่แล้วครับ2 เมตรกว่า เพราะถ้าจะกลับจริงๆแล้วมันก็ วิ่งไปนิดนึงมันก็มีทางให้กลับอยู่นะครับติด
พอจะเดินหนาวอยู่ว่างั้น
ได้เห็นป่ะแต่ว่าได้
มักง่ายเหรอ
ก็เลย <laughs>
โอ้ไป
เจ้านำ
มันจะบ่หลุดตัว
บ่หลุดดอก มันสิผูกเอาบ่ บ่หลุด
คันใหญ่เด้มันคันใหญ่อาจจะหลุดก็ได้เด้
เอ้ย
บ่ผูกไว้บ่
ผูกหน้าผมว่า
ผูกได้บ่ครับ
เออผูกแล้วได้รัด
ดึง ผูกดีกว่าครับยามมันหลุดต้องผูกเอา
ดึงเทิงแล้วเบิ่งก่อนน่ะ ดึงเทิงเบิ่งก่อนเฮ็ดจังซั่นล่ะ บ่หลุดดอก
แล้วเผื่อมันคันใหญ่ไอ้ผูกไว้แล้วครับ
บ่ผูกเงาๆ เออนั่นน่ะผูก
เบิ่งรถก่อนแล้วครับ เบิ่งรถก็ได้ครับ โอ้ ระวังระวัง ได้บ่ได้บ่
ตึงไว้ก่อน
ได้บ่แบบเนี้ยเดี๋ยวให้ทดสอบดู
ได้
เอามึงดูลองมึงดู
เจ้าเลี้ยว
เลี้ยวออกขวาได้ ไอ้ต้องครับ ไอ้ต้องออกขวาออกขวาบ่ อย่าลัดอยู่ผู้ซอยแล้วลัดอยู่ ครับต้องออกขวา แมน เอาเลย มันจะหลุดป่ะ หลุดครับหลุดครับ
ถอย
มาเลยครับมาเลย เจ้าต้องเข่าทั้งเพียเจ้าต้องเพียออกทั้งเพียเอา เจ้าต้องเข่าทั้งเพีย ออกทั้งผลเลย เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวตั้งลำไหมเดี๋ยวตั้งลำไหม
ถอดตัวพี่บ่ ไว้เป้าเลย
เสี่ยงตายกันมากเลยครับเนี่ย <laughs> เสี่ยงตายกันขนาดแล้วครับ มาซอยกันพี่น้องซอยกัน เดี๋ยว ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ อยู่ปะ อยู่ปะ
ไล่ล้มไปซื้อครับเอาร้อยเขาว่า
มาครับ โอ้ เดี๋ยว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  หลุดไอ้หลุด มันน้ำหนักหลาย มันน้ำหนักหลายดิ มันน้ำหนักหลาย
คันนี้ยังมาบืน คันนี้ท่านได้บืนอยู่
ต้องเอาคันไงครับ ต้องเอา พอได้เสียวใต้รถเว้ย พอได้เสียวใต้รถน้ำเรา เห็นหุงปะล่ะเห็นหุงปะ เอาสองรอบเลยพี่ เอาละ มันจะเครื่องดามเลยไปเครื่องดาม เล็ก
สามขั้นเหรอเอาทั้งหน้าดึง
โอ้ยมันต้องแล่ซอยล่ะมันเล็กมันหนักเถอะดิ เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปขึ้นรถ
อ้าวบิดซอยนะครับเหยียบซอยน้ำ
พยายาม
เหยียบซอยน้ำเหยียบอ้าวเฮ้ย เดี๋ยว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 คันนี้เหยียบซอยน้ำเดี๋ยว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  ให้ขนาดเหยียบซอยน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเหยียบคันเร่งเลย
โอ้เราลุ้นด้วย เบิ่งพี่น้องได้ป่ะเที่ยวนี้ เอา เดี๋ยว
ไอ้เดิน
พอกันพอกัน ลองอยู่ครับลองอยู่ลองอยู่ ลองรออยู่ลองรออยู่
มันต้องรถตัก ให้เพิ่นตึงๆไว้นะครับ ตึงๆไว้นะ
ยันถอย <laughs> นี่ผมบอกตึงๆมาจังหน่อยนะ
ปลดก่อน ปลดก่อนปลดก่อนยับให้เพิ่นไปก่อน
เออขยับให้เพิ่นไปก่อน ได้เพิ่นบอกจะให้ขยับรถก่อนครับให้เพิ่นไปก่อน
มันบ่มีจังหวะดึง
ช่วงมันสั่นนะครับ ช่วงมันสั่นนะ อ่ะ ปล่อยรถได้ครับปล่อยรถมาเลยบ่ มันมาง่ายเด้ เนาะ มันมาง่ายเด้
รถ คันบักเอฟนะครับจะว่าจะตันนั่น น้ำหนักมันถอนลงไปครับพูดไปแล้วครับ
ครับต้องปล่อยให้รถไปก่อนนะครับ ต้องปล่อยให้รถไปก่อน เพราะว่ารถคันใหญ่มาก
ครับ
ครับยากที่จะดึงขึ้นต้องมีจังหวะจริงๆครับ ต้องปล่อยรถออกไปก่อนครับ โอ้ยิ่งมืดยิ่งมืดยิ่งยากละบ้านเนี่ย
เหมือนให้ยากแล้วมัน บ้านนี้ บ่ได้ดึงอยู่หุ่นบ่ครับ
ยากอยู่ครับ ครับเอาอีกรอบ เอาอีกรอบครับมาเนี่ย เอาอีกรอบครับต้องได้กระดักรถไถได้ฟังนี่ครับดันแล้วดันรถไถนะ มีคนเบิ่งอยู่ครับ เสียวเว้ย เสียวด้วย โอ้ลง
โอ้ยมันจะขึ้นกำลังบ่พอ
ลังบ่พอ
กำลังมันบ่พอ
ลังบ่พอโอ้ยถอยลงไปเดิมถอย
เดี๋ยว
ลงคักกว่าเดิมอีก
อย่างโพด
เมื่อกี้ทรงคืออยู่เด้
ล้องานโพด
ทรงคืออยู่ทรงคืออยู่ โอ้ลงถอยลงไปอีกเลยนี่ พอ
มันลงอีกวะเนี่ย
ครับถอยลงไปอีกเลยครับเดี๋ยว ถอยลงไปเกือบเมตรพุละ
ลงอีก
ถอยลงไปเกือบเมตรพุละเมื่อกี้เนี่ย อาร์ตแล้วอาร์ต รอบสามครับ โอเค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  เอายังอีกรอบอีกรอบป่ะเอาเริ่ม รอบที่สามครับรอบที่สามรอบที่สี่แล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วโย่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เอาอีกรอบครับ หนึ่งสองเดี๋ยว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  ไกลแล้ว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  ไกลแล้วไกลแล้วหนึ่งสอง โอ้โหสุดยอดเลยครับ โอ้ โห ไปละรุ่นน้ำ
พุ่นชนไฟไหม
บ่ได้บ่ได้
ฮอดทางแล้ว เออบางหันขึ้นแล้วพันว่าอันตะงักเว้ย
มึก เดี๋ยววางแผนไหมวางแผนไหม
ตึงไว้นะครับตึงไว้
โอ้ควันขึ้นแล้วครับตอนนี้ ลำบากครับเพียงครั้งนี้ลำบาก4 รอบแล้วครับนี่ควันขึ้นแล้วครับโดยน้ำหนัก10 ล้อเยอะเกินไปครับ รถไถ ขนาด60แรงยัง น่าจะแรงไม่พอครับ ต้องใส่ โอ้โห แม่นขนาดเลย แม่นขนาดเลย ครับ ต้องใส่10 ล้อดึงแล้วครับบัดนี้ ถอย บัดนี้เราจะหาจังหวะจังใดบัดนี้ จะหาจังใดมันช่วงสั่น ต้องใส่10 ล้อเนาะ
ใส่10 ล้อแล้วดึง
ครับครับ ครับต้องล่างตรงนี้เนาะ
แม่มันไม่ติดแรง
ตรงนี้ตรงนี้ ต้อง
มันลากเวียงมันไม่ได้ลากเวียงเลย
นี่ครับต้องลากเขาตรงนี้ครับให้เราตั้งลำเขานี้เลย ต้องลากเขาตรงๆเนี่ยต้องใช้10 ล้อแล้วครับ
เดี๋ยวคนหาวิธี
ต้องใช้10 ล้อแล้วครับมันเอาไม่อยู่ แป๊บนึงแป๊บนึง
มันใหญ่ๆเลยนะ
อยู่ปะอยู่ปะอยู่ปะนิดไป ไปประมาณเมตรหนึ่ง
อะไรใช่ไหม
สาลึกสาประจำหมู่บ้านลึกมากถ้าลงไปนี่เรียบร้อยเลย ตอนแรกมันอยู่ข้างในนี่มันโยกกันอยู่เมื่อกี้ตั้งนาน 4-5 รอบมันรถเบา รถไถ60แรงมันเบาเอาขึ้นไม่ได้ เพราะนี่จนควันขึ้นอ่ะจนควันขึ้นเลยท่อมันติดทุกอย่างแหละ
มันจะรุดบ่ขึ้นว่า
ใต้ลำโพงเลยพี่
มัน รถไถมันเบา มันเบาลากไม่ได้
กล้าพระได้มันชิ้นใหญ่ทำได้หมดนี่
แม่นครับ โอ้จะไปผูกแขนอยู่นี่
แป๊บนึงพี่ ยกดำหน่อย ยกดำหน่อย ยกก็ได้ลองเบิ่ง
ถึงยกดำขึ้นครับ
เดินหน้าตึงใช่ไหม
ดึงไปเบา
อ๋อมันหนักอยู่มันไปขึ้นบ่เหลือทั้งคืนเลย
ขึ้นนะขึ้นอยู่แล้วขึ้นนะ
แต่ระวังท้ายหรือเขาไปดึงโอ้ยมันหลุดเนาะคันบ่ผูกเส้นท้าย
เดี๋ยวนะคนนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ไอ้ดันข้างหลังดันช่วยด้วย
ขึ้นขอลังขึ้นรถ
ขึ้นไปเนี่ย
เออมันสวิตช์ดึงอยู่
แรงถึงนะมันน้ำหนักซ้ำๆกันอยู่
เออ
พอๆกันพี่นี่ก็36
เพราะไอ้คันนั้นมัน
แต่มันเบารถไถเลย
เบา 60แรงก็จริงเบาคันนั้น
มันดึงตรงไม่ได้
มา โอเค โอ้โหโอ้โหโอเคโอเคโอเค
ของแท้
นั่นแหละนั่นแหละโอ้โห
ไม่ออกแค่ข้างหลังปวด ไม่ตกว่างยอด
เห็นไหมเห็นไหมเดินหน้านิดนึง อย่างนี้มาตอนแรกก็ได้แล้วตั้งแต่กลางวัน <laughs> เราคิดว่ารถไถ60แรงจะดึงได้เนาะ
พอพี่
พอ
รถทำไมข้างใต้เนี่ย
ข้างล่างกดให้หน่อย กดได้ไหม กดให้หน่อยครับข้างล่าง โอ้โยกกันอยู่ 3-4 บาทเนาะ เอารถใหญ่มาหลักกันแล้ว โอเคได้แล้วครับได้แล้วครับ ต้องเอาคันใหญ่มาลากกันเอง ได้ปะเช็ค โอเคเรียบร้อย โอเค <laughs> เอาอยู่ใกล้พิกัดเด้ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ มาถ้าเอาคันใหญ่มาถ้าเอาคันใหญ่มาก็โอเคแล้วนะครับสวัสดีครับหนึ่งคนที่ต้องขอบคุณคนนู้น
ผมให้พี่แค่แบงค์ 500พี่ให้ผมแบงค์พันไปเลย
ขอบคุณแกหรือยัง
ขอบคุณแล้วครับ
คันรถไถโอเคโอเคจบแล้วแกช่วยเต็มที่แล้วนะ โอเค
เดี๋ยวพี่เบียร์แกหน่อยก็ได้พี่
ไม่มีปัญหาหรอกครับแกไม่มีปัญหาหรอก แกมาช่วย คันแรกๆเลย บ้านแกอยู่ตรงนี้แกอยู่นาเกลือตรงนี้บ้านแก โอเคสรุปครับ โอเคแล้วไม่เป็นไรดีกว่ามันถอยหลังหงายลงไปน้ำนู่นน่ะ
มันลื่นเลยครับ
ใช่ใช่ ขอบคุณทุกๆคนครับมาช่วยกันวันนี้
นี่มันยังมีปูนอย่างงี้อยู่อะพี่เบียร์ลองลงไปดู
ก็แล้วทุกคน
ไปแล้วครับอยู่นี่เดี๋ยว คุยกันละเครียด
แอบนี่มึงแอบนี่มามึง
<laughs>
ไป
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย ครับขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย